คลิปนี้รวบรวมเรื่องราวของเสด็จพ่อ Thranduil ซึ่งนอกจากจะมีความเลิศจนเจิดจ้าแสบตาแล้วเนี่ย ยังอาจมีแสงสีฟ้าซ่อนอยู่
ば、バカな。
それは、ブルーライト。ブルーライトが全てを破壊する。幸いにも、潜在的な被害を軽減するのに役立つ方法が。
Ophtus Hover กรอบแว่นทรงกลมที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะออกแบบมาเพื่อรูปหน้าคนเอเชียโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมโค้ด FANSFACTION รับทันทีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ในท้องพระโรงใหญ่ที่มีเสาสลักจากหิน คือราชา elf ที่ประทับบนเก้าอี้ทำจากไม้สลัก บนเศียรมีมงกุฎทำด้วยลูกเบอร์รี่และใบไม้สีแดงบนเกศาสีทอง หรือถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิจะทรงมงกุฎด้วยดอกไม้ป่า และในพระหัตถ์ของพระองค์ คือคทาที่สลักจากไม้โอ๊กเนื้องาม ยุคที่สามของ Middle Earth คือยุคที่เหลือ elf ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ไม่มากนักนะครับ ทว่าแต่ละตนก็มีบทบาทที่สำคัญของตัวเอง ในฝั่งตะวันตกของเทือกเขามิสตี้คืออิมลาดริส หรือริเวนเดล ที่พำนักของเอลรอน พรายกึ่งมนุษย์บุตรแห่งเออาเรนดิล ผู้รอบรู้สรรพวิทยาการโดยเฉพาะการรักษา และที่ฝั่งตะวันออกคือลอตลอริเอน ดินแดนในอำนาจของลอร์ดเคเลบอน เชื้อพระวงศ์ซินดาผู้สูงศักดิ์ และเลดี้กาลาเดรียล จอมนางแห่งโนดอร์ผู้เรืองเวท อาวุโสยิ่งกว่าดวงจันทร์ และงดงามยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตใดในโลก แต่ยังมีจอมพรายอีกตนหนึ่ง ที่อาจไม่ได้ทรงปัญญาเท่าเอลรอน ไม่ได้ทรงพลังเวทมนต์เท่ากาลาเดรียล แต่สิ่งที่พระองค์มีคือความ fabulous เหนือ elf ตนใดในจักรวาลโทคีนเวอร์ชั่นภาพยนตร์ คือแบบเห็นฉากแรกก็ปังแล้วไหมล่ะครับ ทั้งฉากขี่กวางใน The Hobbit ภาคแรก หรือในภาคสองที่เปิดตัวได้แม่มากครับ ทั้งตัวบัลลังก์มงกุฎเครื่องทรง ยันสีหน้าและท่านั่ง ทั้งหมดทั้งมวลหลอมรวมกันจนกลายเป็นความ fabulous ที่เจิดจ้าจนไม่มีสิ่งใดมาบดบังได้ <coughs> โทษทีครับ อินไปหน่อย นามของพระองค์คือ Thranduil หรือที่เรารู้จักกันในนามกษัตริย์ elf หรือ Elven King พระองค์เป็นกษัตริย์ elf แห่งอาณาจักรวูดแลนด์ ดินแดนของเหล่า elf ซิลวาน Thranduil นั้นเป็น elf ที่ทรงพลัง และได้เข้าร่วมรบในสงครามครั้งสำคัญสำคัญหลายครั้งของ Middle Earth เช่นเดียวกับพรายเจ้าตนอื่น แต่พระองค์ก็เป็นพรายเจ้าที่แตกต่างจากพรายเจ้าตนอื่น เช่นเดียวกับที่ elf แห่ง mirkwood แตกต่างจาก elf ในดินแดนอื่นที่เราเคยเห็นกัน ในหนังสือ The Hobbit โทคีนบรรยายไว้ว่า elf แห่ง mirkwood นั้น ทั้งฉลาดน้อยกว่าและเป็นมิตรน้อยกว่า elf กลุ่มอื่นๆใน Middle Earth มีความชื่นชอบอัญมณีและการกินเลี้ยงสังสรรค์กลางป่า มีเมตตากับมิตรที่ภักดี อย่างพวกมนุษย์ในเมืองทะเลสาบ แต่ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าอย่างคณะเดินทางของบิลโบกับคนแคระที่เดินทางผ่านป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่ในที่สุดก็ระเบิดกลายเป็นสงคราม นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในหนังสือและในหนังครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเคยอ่าน The Hobbit มาก่อนดูหนัง คุณก็อาจจะรู้สึกว่า Thranduil ในหนังเนี่ยดู dark แล้วก็มีมิติตัวละครที่ซับซ้อนมากกว่ากษัตริย์ elf ในนิยาย นั่นอาจเป็นเพราะเนื้อหาของ The Hobbit เดิมทีเนี่ยเป็นนิยายเด็กสั้นๆครับ จะเอามายืดเป็นหนังไตรภาคก็น่าจะไม่ไหวแล้วครับ Hobbit เวอร์ชันภาพยนตร์จึงต้องมีการนำเนื้อหาจากผลงานอื่นๆของโทคีนที่เขียนขึ้นในภายหลังมาใส่เพิ่ม โดยเฉพาะตัว Thranduil ที่บทเดิมนั้นน้อยมากครับ น้อยจนเหมือนตัวประกอบข้างทาง มากกว่าตัวเอกในสงครามครั้งใหญ่ ในวันนี้เราจึงจะมาเจาะลึกความเป็นมาของกษัตริย์พรายตนนี้ ซึ่งเกิดจากการหลอมรวมลักษณะของตัวละครถึง สาม ตัว หรืออาจจะสี่นะครับ ที่ปรากฏตัวในหนังสือหลายเล่มของโทคีน จนกลายเป็น Thranduil The Fabulous อย่างที่เราได้เห็นกันครับ intro มา เรื่องราวชีวิตและความเป็นมาของราชา Thranduil ได้ถูกกล่าวถึงในหนังสือหลายเล่มของโทคีนครับ และบางเล่มก็มีเนื้อหาที่ขัดกันจนนำไปสู่การโต้เถียงในหมู่แฟนๆ แต่ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของพระองค์ที่ถูกกล่าวถึงเป็นครั้งแรก นั่นก็คือในหนังสือ The Hobbit กันครับ คณะของบิลโบและเหล่าคนแคระได้พบกับ elf แห่งป่า mirkwood เป็นครั้งแรกตอนที่เข้าไปในป่า และพบกับ elf กลุ่มหนึ่งกำลังสังสรรค์กันอยู่ พอรู้ตัวว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาพวกเขาก็สลายตัวหายไปสังสรรค์กันต่อที่อื่น จนกระทั่งถูกพบเจออีกครั้ง เป็นอย่างนี้อยู่ถึงสามครั้งสามครา จนกระทั่งในครั้งสุดท้าย เหล่า elf ซินวานจึงจับกุมตัวทอรินไปถวายให้กับกษัตริย์ elf ที่นครถ้ำของพระองค์ ซึ่งนอกจากจะเป็นที่เก็บมหาสมบัติแล้ว ยังเป็นป้อมปราการที่ปกป้องประชาชนของพระองค์จากศัตรู และยังเป็นคุกที่เอาไว้คุมขังนักโทษอีกด้วย เมื่ออยู่ต่อหน้ากษัตริย์แห่ง mirkwood ทอรินตั้งใจเอาไว้ว่าจะไม่บอกจุดประสงค์ของการเดินทางกับจอมพรายตนนี้เป็นอันขาด เนื่องจากในอดีตนั้นพวก elf และเหล่าคนแคระเคยขัดแย้งกัน เนื่องจากพวกคนแคระถูกกล่าวหาว่าขโมยสมบัติของ elf ไป แต่ฝั่งคนแคระก็บอกว่าพวกเขาแค่มาเอาสิ่งที่ควรจะเป็นของตนไปก็เท่านั้น เพราะก่อนหน้านั้นกษัตริย์ elf ได้ว่าจ้างให้พวกคนแคระทำเครื่องเงินเครื่องทองให้ แต่ไม่ยอมจ่ายค่าจ้าง เมื่อไม่ยอมปริปากบอกเหตุผลที่มา กษัตริย์ elf จึงสั่งให้นำตัวทอรินไปขังไว้จนกว่าจะพูดความจริงเองถึงแม้จะต้องรอเป็นร้อยปีก็ตาม ระหว่างที่ทอรินถูกคุมขังอยู่พรรคพวกที่เหลือของเขาก็ถูกพวก elf แดนไพรจับมาขังไว้ในคุกกันหมด ยกเว้นหนึ่งคนคือบิลโบแบ็กกินส์ที่สวมแหวนเอาไว้ทำให้พวก elf มองไม่เห็น โดยความช่วยเหลือของบิลโบทำให้คนแคระที่ถูกคุมขังไว้หนีออกมาได้ ก่อนที่จะพากันขี่ถังหนีออกจากอาณาจักรวูดแลนด์ได้อย่างปลอดภัย หลังจากเหล่าคนแคระได้หลบหนีไป กษัตริย์ elf ก็ได้รับข่าวจาก elf ที่ขนสินค้ากลับมาตามแม่น้ำว่า พวกคนแคระได้เดินทางมาเพื่อฆ่าเจ้ามังกร และแย่งชิงเอเรบอร์และสมบัติที่อยู่ในนั้นคืนมา พระองค์ถึงกับปรารภกับพระองค์เองว่า จะเอาสมบัติผ่านทางป่า mirkwood โดยไม่ให้ข้ามีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะไม่ได้หรอก แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็คงทำไม่สำเร็จเป็นแน่ ทั้งนี้ก็เพราะพระองค์คิดว่าพวกคนแคระไม่มีทางล้มมังกรได้ครับ แต่ไม่นานพระองค์ก็ได้รู้ว่าตัวเองคิดผิด หรือคิดถูกก็ไม่รู้นะครับ เมื่อเจ้าสม็อกถูกยิงตายโดยบาร์หลังจากที่เมืองทะเลสาบถูกทำลาย กษัตริย์ elf คิดว่าพวกคนแคระเนี่ยน่าจะตายกันหมดแล้ว และตอนนี้ก็มีสมบัติมากมายมหาศาลที่ไม่มีเจ้าของ จึงเตรียมเคลื่อนทัพไปเพื่อเคลมของที่คิดว่าเป็นของพระองค์คืนมา แต่ก่อนไปถึงก็ได้พบกับคนส่งสารจากบาร์เพื่อวิงวอนขอความช่วยเหลือให้กับชาวเมืองทะเลสาบที่ถูกทำลายไป พระองค์จึงเกิดสงสาร เพราะยังไงมนุษย์เหล่านี้ก็เป็นพันธมิตรการค้าที่ดีเสมอมา จึงสั่งให้กองทัพเดินทางไปยังทะเลสาบแทนเพื่อช่วยฟื้นฟูเมือง ส่วนบาร์ก็นำกำลังทหารของพวกมนุษย์ที่ยังรบได้อยู่ เดินทางมาร่วมกับกองทัพ elf มุ่งหน้าไปยังเอเรบอร์ แต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าพวกคนแคระไม่เพียงรอดชีวิตจากการโจมตีของเจ้าสม็อกเท่านั้น แต่ยังยึดครองภูเขาและสมบัติเอาไว้ได้ กษัตริย์แห่งดินแดนใต้ขุนเขาได้กลับมาแล้ว เนื่องจากทอรินปฏิเสธที่จะมอบสมบัติบางส่วนให้กับเดลและเมืองทะเลสาบ เพราะไม่ชอบใจที่อีกฝ่ายยกกองทัพมาคุกคาม กษัตริย์ elf กับบาร์จึงปิดล้อมภูเขาเอาไว้ หลังจากนั้นไม่กี่วัน กองทัพคนแคระที่นำโดยดาอินไอออนฟุตก็ยกมาสนับสนุนทอริน แต่สองคืนก่อนที่พวกเขาจะมาถึง บิลโบก็แอบหนีออกมาจากเอเรบอร์พร้อมกับอัญมณีอาร์เคนสโตน ซึ่งทอรินให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เขามอบอัญมณีให้กับบาร์และกษัตริย์ elf เพื่อใช้เป็นแต้มต่อให้ทอรินยอมเจรจาอีกครั้ง กษัตริย์ elf ทรงประทับใจในตัวของบิลโบมาก เพราะตัวพระองค์เองก็ไม่อยากใช้กำลังแย่งสมบัติให้ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับตัวละครตัวนี้ในหนังเลยนะครับ อีกทั้งพระองค์ยังพยายามโน้มน้าวให้บิลโบอยู่กับกองทัพต่อ เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับไปเจอกับความโกรธเกรี้ยวของทอริน แต่บิลโบก็เลือกที่จะกลับไปหาเพื่อน เช้าวันรุ่งขึ้น บาร์กับกษัตริย์ elf จึงเข้าไปเจรจากับทอริน ซึ่งเขาก็ต้องยอมตกลงอย่างเสียไม่ได้ที่จะจ่ายหนึ่งในสิบสี่ส่วนของสมบัติเพื่อแลกกับเพชรอาร์เคนสโตน แต่เมื่อกองกำลังของดาอินมาถึงในวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะมีการแลกเปลี่ยนอาร์เคนสโตนกัน กองทัพคนแคระก็เข้าโจมตี สงครามดูจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ข่าวการตายของเจ้ามังกรไม่ได้รู้กันแค่เฉพาะในหมู่ elf และมนุษย์เมืองทะเลสาบ มันแพร่สะพัดไปไกลจนถึงป่าสนในเทือกเขามิสตี้ ไกลจนไปเข้าหูพวกออร์ค พวกมันจึงยกทัพกันมาภายใต้การนำทัพของบอกบุตรแห่งอาซอก ส่วนอาซอกในหนังสือนั้นตายสนิทไปเรียบร้อยครับไม่มีบท กองทัพออร์คเดินทัพร่วมกับกองทัพหมาป่า พวกมันมาถึงพร้อมกับฝูงค้างคาวที่บินติดกันเป็นแพ ปิดกั้นแสงอาทิตย์จนมืดฟ้ามัวดิน สงครามห้าทัพที่ไม่มีใครคาดหมายไว้จึงเกิดขึ้น แกนดัฟที่เพิ่งกลับมาถึงได้ปรึกษาหารือกับกษัตริย์ elf บาร์ดและคนแคระว่าพวกออร์คคือศัตรูของคนทุกฝ่าย เรื่องบาดหมางใดๆจึงต้องยุติลงไปก่อน ฝ่ายเสรีชนผนึกกำลังกันต่อสู้ทำให้พวกออร์คล้มตายกันไปเป็นจำนวนมาก แต่พวกมันก็ยังหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย โดยจำนวนที่น้อยกว่าฝ่ายเสรีชนจึงถูกโอบล้อมไว้ทุกทิศทุกทาง แต่ในช่วงที่ดูสิ้นหวังและหดหู่นั้น กระแสลมก็พัดพาเมฆและฝูงค้างคาวให้กระจัดกระจายไป เหล่าพญาอินทรีแอบรวบรวมสมัครพรรคพวกยกมาช่วยพลิกสถานการณ์ ตบท้ายด้วยบีออนที่มาปรากฏตัวในร่างของหมียักษ์ เขาตีฝ่าเข้าไปในกองทัพออร์คเข้าไปถึงวงล้อมขององครักษ์ของบอก จับพวกมันเหวี่ยงไปคนละทิศคนละทาง ก่อนจะกระชากเจ้าบอกขึ้นมาขยี้จนตายคาที่ พอเหล่าออร์คเห็นผู้นำของพวกมันตายก็ขวัญหนีดีฝ่อกองทัพมนุษย์คนแคระและ elf เห็นดังนั้นจึงรุกไล่จนได้รับชัยชนะ ทอรินเสียชีวิตหลังจากเสร็จศึก กษัตริย์ elf นำดาบออคริสที่ยึดจากทอรินคืนให้เขา และพระองค์เองก็ได้มรกตแห่งคีริออนซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่ากลับไปยังป่า mirkwood พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้บิลโบและแกนดาฟมาที่ท้องพระโรงของพระองค์เมื่อใดก็ได้ตามที่ต้องการ และทรงแต่งตั้งบิลโบให้เป็นสหาย elf นั่นก็คือเรื่องราวของกษัตริย์ elf ใน The Hobbit ที่ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้เรียกชื่อพระองค์ว่า Thranduil เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นั่นก็เป็นเพราะในช่วงที่ Hobbit ได้รับการตีพิมพ์ โทคินยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้กษัตริย์พรายองค์นี้เป็นใครในจักรวาลของเขากันแน่ เท่าที่รู้ตอนนี้กษัตริย์องค์นี้เป็นราชาของ elf ป่าพวกหนึ่ง ที่ฉลาดน้อยกว่า เป็นมิตรน้อยกว่า และสง่างามน้อยกว่าพวก elf แห่งริเวนเดล จนถึงขนาดที่ตอน The Hobbit ถูกทำเป็นแอนิเมชันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย พวก elf สองพวกนี้ก็แตกต่างกันมากครับ นี่คือ elf แห่งริเวนเดลครับ ส่วนนี้คือ elf แห่งป่า mirkwood ดูไปนี่นึกว่ากอบลินนะครับ จนกระทั่ง The Lord of the Ring ได้รับการตีพิมพ์ กษัตริย์ elf แห่งป่า mirkwood จึงถูกเรียกว่า Thranduil เป็น elf ผู้สูงศักดิ์พระบิดาของเจ้าชายเลโกลัส ที่ถูกส่งมายังริเวนเดล เพื่อแจ้งข่าวว่าเจ้ากอลัมที่แกนดัฟและอารากอนอุตส่าห์ตามจับมาอย่างยากเย็น และเอาตัวไปฝากไว้ที่ mirkwood นั้นได้หลบหนีออกมาแล้ว และในภาคผนวกบีที่ท้ายเล่มของ The Return of the King ก็ได้บอกเล่าเกร็ดที่มาเล็กๆน้อยๆของ Thranduil เอาไว้ ภาคผนวกนี้บอกไว้ว่า Thranduil เป็น elf นักเดินทางจากอาณาจักรลินดอน อาณาจักร elf ที่สุดเขตตะวันตกของ Middle Earth elf หลายกลุ่มได้เดินทางไปทางดินแดนตะวันออกเพื่อไปก่อตั้งอาณาจักรในหมู่พวก elf ซินวาน elf ดั้งเดิมแห่ง Middle Earth ที่ไม่เคยเดินทางไปทางตะวันตกเลย ซึ่งอาณาจักรวูดแลนด์แห่งป่ากรีนวูดของ Thranduil ก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามนะครับในหนังสือ The Unfinished Tales ซึ่งรวบรวมงานเขียน draft ก่อนๆของโทคีนก็ได้มีการเล่าประวัติของ Thranduil ที่แตกต่างออกไปครับ โดยในบทที่ชื่อ The History of Galadriel and Celeborn และ Appendix B The Sindarin Princess of the Silvan Elves ระบุว่า Thranduil อาจจะมีความเป็นมาที่ยาวนานกว่านั้น อาจจะสืบย้อนไปถึงยุคที่หนึ่งของ Middle Earth เลยก็ได้ The Unfinished Tales บอกไว้ว่า Thranduil เป็นหนึ่งใน elf ซินดาที่ใช้ชีวิตอยู่ในอาณาจักรโดริอัต หลังจากความพินาศของทวีปเบเลริอันในสงครามพระพิโรธ elf โนดอร์ส่วนใหญ่และซินดาบางส่วนก็ได้กลับไปยังวาลินอร์ ส่วน elf ซินดาที่เหลือได้ลาถอยไปยังอาณาจักรลินดอนของกิลกาลัต และต่อมา elf ซินดาจำนวนมากก็ได้ออกจากลินดอนและเดินทางมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก ก่อนการสร้างหอคอยทมิฬบาราดูในปี หนึ่งพัน ของยุคที่สอง ซึ่งในเหตุการณ์นี้ Thranduil และบิดาของพระองค์ซึ่งมีชื่อว่าโอโรแฟร์ได้เดินทางมาถึงป่ากรีนวูดก่อตั้งอาณาจักรวูดแลนด์และสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นนายเหนือหัวของเหล่า elf ซินวาน ตัวโอโรแฟร์และเหล่าซินดาที่ติดตามพระองค์มาเริ่มใช้ภาษาและรูปแบบการใช้ชีวิตของ elf ซินวาน เพราะพวกเขาปรารถนาชีวิตอันเรียบง่ายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแบบที่พวก elf เคยมีใน Middle Earth ก่อนที่คำเชื้อเชิญของเทพวาลาจะทำลายความเรียบง่ายนั้นไป แต่ถึงอย่างนั้นโอโรแฟร์ก็ยังเป็นซินดาแห่งโดริอัตครับ และอดไม่ได้ที่จะสร้างท้องพระโรงใหญ่เพื่อรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ที่หายสาบสูญไปนานแล้วของเมเนกรอด มหานครใต้ดินแห่งโดริอัต แต่ถึงยังไงก็สร้างได้ไม่ยิ่งใหญ่เท่าเมเนกรอดหรอกนะครับ ต่อมาโอโรแฟร์ได้ย้ายอาณาจักรไปทางตอนเหนือของป่าเพื่อเป็นอิสระจากการลุกล้ำของคนแคระแห่งเมืองมอเรียและหลีกเลี่ยงอำนาจของลอร์ดเคเลบรอนและเลดี้กราเดรียลในลอริเอน แต่ในยุคนั้นยังไม่มีสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นระหว่างป่ากรีนวูดและขุนเขา elf และคนแคระจึงยังมีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งถึงสงครามพันธมิตรครั้งสุดท้ายกับเซารอน แม้โอโรแฟร์และเหล่าซินวานจะไม่อยากเข้าไปยุ่งกับพวก elf กลุ่มอื่นคนแคระมนุษย์หรือพวกออร์คมากนักแต่พระองค์ก็ชาญฉลาดพอที่จะคาดการไว้ว่าความสงบสุขจะไม่กลับคืนมาอย่างแท้จริงหากไม่สามารถโค่นเซารอนลงได้ พระองค์จึงรวบรวมผู้คนเพื่อสร้างกองทัพขึ้นมา ก่อนจะเข้าร่วมกับกองทัพของลอริเอนลินดอนและกองทัพมนุษย์ชาวนูเมนอร์มุ่งหน้าไปยังมอร์ดอร์ ตอนนี้ Thranduil ก็น่าจะได้ติดตามองค์โอโรแฟร์ไปด้วย การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดในทุ่งดากอลัสที่นั่นเองที่องค์โอโรแฟร์ถูกสังหารในการโจมตีมอร์ดอร์ครั้งแรก เนื่องจากพระองค์บุกเข้าไปโจมตีก่อนที่องค์กิลกาลัสจะให้สัญญาณจู่โจม เหล่า elf ซินวานั้นกล้าหาญและแข็งแกร่งแต่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ด้อยกว่าเหล่าเอลดาจากแดนตะวันตก ถ้ายังไม่ยอมรับคำสั่งและรบเป็นหนึ่งเดียวกับทหารของกิลกาลัส ความสูญเสียของพวกเขาจึงหนักหนาสาหัสกว่าที่ควรจะเป็น Thranduil โอรสของพระองค์รอดชีวิตมาได้แม้ว่าซารอนจะถูกโค่นล้มในที่สุดแต่พระองค์ก็ต้องกลับบ้านไปพร้อมกับทหารที่เหลือเพียงหนึ่งในสามพร้อมกับบาดแผลทางใจที่ไม่มีวันรักษาหายแม้ว่าบาดแผลทางกายจะเลือนหายไปนานแล้วก็ตาม หลังจากการล่มสลายของซารอนสันติอันยาวนานก็บังเกิดขึ้นครับพวก elf ซิมวานเริ่มเพิ่มจำนวนส่วนองค์ Thranduil ที่ขึ้นเป็นกษัตริย์วูดแลนด์องค์ใหม่ก็ทรงใช้ชีวิตอย่างสงบท่ามกลางธรรมชาติ สมดังพระนาม Thranduil ซึ่งเป็นภาษาซินดาที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลิอันเต็มไปด้วยชีวิต ในฤดูใบไม้ผลิจะทรงมงกุฎที่ทำจากดอกไม้ป่า แต่ในฤดูใบไม้ร่วงจะทรงมงกุฎที่ทำจากผลเบอร์รี่และใบไม้สีแดง เรียกได้ว่าเซนส์แฟชั่นนี้เข้ากับฤดูกาลดีนะครับ พระองค์ทรงรักพงไพรถึงแม้มันจะมืดมิดและในหลายๆที่ก็มีอันตรายซ่อนเร้นอยู่ ทั้งยังโปรดปรานการล่าสัตว์และสังสรรค์ท่ามกลางแมกไม้ร่วมกับผู้คนของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง แต่ท่ามกลางความสงบนั้นภาพความทรงจำของยุคที่สองและสิ่งต่างๆที่อยู่นอกพรมแดนก็ยังคงตามหลอกหลอนพระองค์อยู่ตลอดเวลา จะว่าไปก็เหมือนทหารที่รบมาหนักจนกลายเป็น พี ที เอส ดี นั่นแหละครับกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างหนัก ในใจของ Thranduil นั้นยังคงมีเงามืดอยู่จากการได้เห็นความน่ากลัวของมอร์ดอร์จนลืมไม่ลง ส่วนใหญ่แล้วพระองค์จึงไม่ค่อยสนพระทัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นภายนอกป่าเว้นแต่จะเพื่อทำการค้าเป็นครั้งคราวกับมนุษย์แห่งเมืองทะเลสาบและเหล่าซินวานของพระองค์ก็มักจะไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าเท่าไหร่ ทุกคนมองการมาถึงของยุคที่สามด้วยความกระสับกระส่าย เพราะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะเงามืดทางตอนใต้ที่อาจดูเหมือนถูกทำลายไปแล้ว และอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังของพวกมนุษย์ แต่ความกลัวก็ทำให้ Thranduil ตระหนักว่าเงามืดนั้นยังไม่ถูกทำลายและอาจจะผงาดขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่พระองค์ไม่รู้ก็คือมันกลับผงาดขึ้นมาไกลตัวพระองค์มากกว่าที่คิดไว้นัก เพราะเมื่อซารอนหวนคืนอำนาจในฐานะเนโครแมนเซอร์ในปี หนึ่งพันห้าสิบ ของยุคที่สามชายป่ากรีนวูดก็ได้ถูกเงามืดคืบคลานเข้ามาปกคลุม มันกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายมากขึ้น พร้อมกับมีสัตว์ร้ายอย่างแมงมุมยักษ์เข้ามาอาศัยอยู่ในป่าและมีหมอกที่ปกคลุมไปทั่ว ป่ากรีนวูดจึงถูกขนานนามใหม่ว่าป่า mirkwood เมื่อความหวาดกลัวกลายเป็นจริง Thranduil จึงเฝ้ามองโลกภายนอกด้วยความหวาดกลัวยิ่งขึ้น ข้อมูลทั้งหมดจากหนังสือหลายเล่มก็ช่วยให้เราได้เห็นภาพที่สมบูรณ์ของ Thranduil นะครับ พระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์ elf ที่แข็งแกร่งและชาญฉลาด แต่อาจจะหวาดกลัวและไม่อยากยุ่งกับโลกภายนอกนัก เพราะความน่ากลัวของศัตรูที่เคยเผชิญ และอาจจะเพราะพระองค์เนี่ยอยากปกป้องประชาชนของพระองค์ก็เป็นได้ครับ และนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นจาก Thranduil ในหนัง The Hobbit ที่รับบทโดยลีเพส ซึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเขารับบทบาทของราชา elf แดนไพรตนนี้ได้อย่างสุดยอดจริงๆ ทั้งในแง่ของความ fabulous และก็ความเจ็บปวดที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่าน attitude ของตัวละคร ใครที่เป็นแฟนมาเวลเนี่ยน่าจะจดจำลีเพสได้จากบทบาทของโรแนน the Accuser ผู้ก่อการร้ายชาวครีใน Guardian of the Galaxy
Dance off, bro!
แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนตัวยงคนหนึ่งของจักรวาล Middle Earth เหมือนกันนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อของเขาเคยอ่าน The Hobbit ให้เขาฟังก่อนนอนทุกคืน และตัวเขาเองก็ใช้เวลาร่วม สาม ปี ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร Thranduil เพื่อมารับบทบาทนี้ ตูลีนนั้นเนี่ยมองว่า Thranduil นั้นก็เหมือนกับเสือละครับ ที่ทั้งสวยงาม แต่มีอันตรายอย่างยิ่งยวดถ้าเข้าไปยุ่งด้วยโดยไม่ระวังตัว เหมือนที่เจ้าออกตัวนี้โดนไป
Why did you do that?
นอกจากการตีความของตัวนักแสดงแล้วเนี่ย Thranduil เวอร์ชันภาพยนตร์ไตรภาค The Hobbit ยังมีลักษณะอีกหลายอย่างที่ทางทีมงานของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยแต่งเติมเสริมเข้ามา อย่างแรกก็คือความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนกับคนแคระแห่งเอเรบอร์ มีอยู่ฉากหนึ่งใน The Unexpected Journey ครับที่ Thranduil เดินทางไปเคารพกษัตริย์ทรอที่เอเรบอร์ ที่นั่นเองที่คนแคระปฏิเสธที่จะให้กล่องอัญมณีสีขาวแก่พระองค์นำไปสู่ความบาดหมางระหว่าง Thranduil กับทรอ เรื่องของอัญมณีนี้เนี่ยน่าจะอ้างอิงมาจากในหนังสือ The Hobbit ครับที่ว่ากษัตริย์ elf นั้นทรงหลงสมบัติมาก โดยเฉพาะพวกเครื่องเงินและเพชรพลอยที่มีสีขาว แต่ภายหลังเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าอัญมณีสีขาวนั้นถูกสร้างขึ้นไว้สำหรับภรรยาของพระองค์ ซึ่งน่าเสียดายครับที่ถูกพวกออร์คจากกุนดาบัตจับตัวไปทรมานจนตายไปเมื่อหลายปีก่อน แต่ในหนังสือเนี่ยแอดจำไม่ได้นะครับว่ามีการกล่าวถึงแม่ของเลโกลัสไว้ตรงไหนบ้าง เพราะงั้นก็คงไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมตอนที่เอเรบอร์ถูกเจ้าสม็อกโจมตี Thranduil ที่ขี่กวางมาพร้อมกับกองทัพจึงไม่ลงมือช่วยพวกคนแคระ เพราะว่าเผลอๆเนี่ยพี่แกอาจจะกำลังยกทัพมาตีเอเรบอร์ซะเองก็ได้ครับ อีกเรื่องก็คือ Thranduil อ้างว่าพระองค์เคยต่อสู้กับเหล่ามังกรแห่งแดนเหนือด้วย เห็นได้จากพระพักตร์ที่ไหม้ไปครึ่งซีกและต้องใช้เวทปกปิดไว้ หลายๆคนอาจจะกำลังรอให้แอนนิกอธิบายนะครับว่ามันมีที่มาเป็นยังไง แต่ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าไม่เคยมีกล่าวไว้ในหนังสือนะครับว่า Thranduil เคยต่อสู้กับเจ้าสม็อกหรือมังกรตัวอื่นๆมาก่อนหรือเปล่า แต่เรื่องที่หนังใส่เพิ่มเข้ามาจนมีแฟนๆบ่นกันมากที่สุด เห็นจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Thranduil เลโกลัส และตัวละครใหม่อย่างทอเรียลหรือทาวเรียล elf ซินวานที่เลโกลัสหลงรัก แต่เสด็จพ่อเนี่ยทรงไม่ปลื้มครับ เพราะไม่อยากให้ลูกที่เป็นซินดาไปแต่งงานกับพวกไพร่ซินวาน ความถือตัวแบบนี้นี่อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับราชาที่เชื่อว่าตัวเองมีวรรณะสูงกว่า แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่า Thranduil ในหนังสือ The Hobbit มองว่าตัวเองเหนือกว่าแบบนี้หรือเปล่า อย่าลืมว่าในหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยบอกไว้ว่าทั้งอูโรแฟร์และซินดาตนอื่นๆพยายามหลอมรวมตัวเองเข้ากับสังคมและวัฒนธรรมของพวกซิลวาน เลยดูไม่มีเหตุผลเลยครับถ้าเกิด Thranduil จะดูถูกพวกซินวานแบบนี้ นอกจากความหยิ่งของ Thranduil จะถูกอ้างอิงมาจากราชา elf อีกตนที่ขึ้นชื่อเรื่องการกีดกันความรักของลูก นั่นก็คือทิงโกเกรโคลก ราชาแห่งอาณาจักรโดริอัต เรื่องราวของเขาปรากฏขึ้นใน The Silmarillion และ The Book of Lost Tales ทิงโกเป็นราชาที่ค่อนข้างหยิ่งยโส และคอยกีดกันไม่ให้พระธิดาอย่างลูทิเอนไปแต่งงานกับมนุษย์อย่างเบเรน ถึงขั้นบีบให้อีกฝ่ายไปบุกชิงดวงแก้วซิลมาริลจากมงกุฎเหล็กของมอร์กอธมาเป็นสินสอด จนกระทั่งเบเรนทำได้สำเร็จครับ และได้แต่งงานกับลูทิเอนในที่สุด ทิงโกถึงได้ลดทิฐิลงและดูมีเมตตามากขึ้น แต่โชคร้ายครับที่ในที่สุดทิงโกก็ต้องสิ้นพระชนม์ลง จากการขัดแย้งกับพวกคนแคระ การนำบุคลิกของทิงโกมาใส่ใน Thranduil เวอร์ชันภาพยนตร์อาจจะดู random นะครับ หรืออาจจะดูเหมือนว่าผู้กำกับอยากจะสร้างดราม่าให้เนื้อเรื่อง แต่เคยมีทฤษฎีกันในหมู่แฟนๆนะครับว่าในตอนแรกที่โทคินเขียน The Hobbit ขึ้นมาเนี่ย เขาตั้งใจจะให้บิลโบกับเหล่าคนแคระได้เจอกับทิงโก แต่ตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวใน The Silmarillion ยังคงเป็นแค่ draft อันเลือนลาง โทคีนเลยเปลี่ยนใจครับ แล้วก็เขียนให้กษัตริย์ elf แห่ง mirkwood กลายเป็นตัวละครใหม่ที่มีชะตากรรมต่างจากทิงโกไป ถ้างั้นก็นำไปสู่คำถามที่ว่า และชะตากรรมของ Thranduil หลังจาก The Hobbit เป็นอย่างไรบ้าง หลังสิ้นสุดสงครามห้าทัพ ดูเหมือนว่า Thranduil จะพาผู้คนของพระองค์กลับไปอาศัยในอาณาจักรวูดแลนด์อย่างสงบสุข จนกระทั่งอีกหลายสิบปีต่อมา เมื่อสงครามแหวนใกล้จะปะทุ ในปี สามพันสิบเจ็ด ของยุคที่สาม แกนดาฟและอารากอนนำตัวกอลัมไปให้กับกษัตริย์ elf แห่งป่า mirkwood คอยดูแล และในเดือนมิถุนายน สามพันสิบแปด elf แดนไพรก็ถูกโจมตี ทำให้กอลัมได้โอกาสหลบหนีไป Thranduil จึงส่งเลโกลัสไปที่ลิเวนเดล ในระหว่างการประชุมของเอลรอน เลโกลัสได้ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในเก้าของสมาชิกคณะพันธมิตรแห่งแหวน และในขณะเดียวกัน ทางเหนือของป่า mirkwood ก็เกิดความไม่สงบขึ้น มีสงครามเกิดขึ้นในป่าอย่างยาวนาน ต้นไม้ในป่าถูกเผาไปมากมาย แต่ถึงแม้สงครามในบ้านจะยาวนานแค่ไหน แต่ในที่สุด Thranduil ก็ทรงมีชัย พระองค์นำทัพ elf แดนไพรไปขับไล่พวกออร์คออกจากโดกูดู เลดี้กาลาเดรียลลงมือทำลายป้อมโดกูดู และขับไล่ความมืดจากรังปีศาจจนหมดสิ้น เมื่อ Thranduil และเคเลบอร์นมาพบกันอีกครั้งในวันปีใหม่ ทั้งสองก็ตั้งนามใหม่ให้กับป่าแห่งนี้ว่า เอรินลัสกาเลน หรือป่าแห่งใบไม้อันเขียวชอุ่ม Thranduil ทรงปกครองทางเหนือของป่า ส่วนเคเลบรอนปกครองทางใต้และขนานนามที่นั่นว่าลอริเอนตะวันออก ส่วนป่าทึบที่อยู่ระหว่างกลางเป็นที่ของชาวป่าและชาวบีออน หลังจากนั้นเรื่องราวของ Thranduil กษัตริย์แห่ง mirkwood ก็เลือนหายไปจากประวัติศาสตร์ ว่ากันว่าเมื่อเซารอนถูกทำลายและยุคที่สี่อันเป็นยุคของมนุษย์มาถึง เลโกลัสก็ได้กลับมาถึงบ้านพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยบทเพลง และความต้องการที่จะเดินทางข้ามทะเลไปยังวาลินอร์ เจ้าชาย elf พาประชาชนบางส่วนเดินทางไปอาศัยอยู่ในแคว้นอิทิเลียนอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ก่อนที่ในที่สุดก็เดินทางข้ามทะเลไปพร้อมกับกิมลี่สหายรัก แต่ชะตากรรมสุดท้ายของ Thranduil นั้นไม่มีใครรู้ครับ แต่ถ้าดูจากชีวิตที่ผ่านมาหลายพันปีของพระองค์ ทั้งความปรารถนาที่จะอยู่อย่างเรียบง่ายกับผืนป่า ตัดขาดจากโลกภายนอก ผมก็อยากจะคิดว่าพระองค์เนี่ยยังคงอาศัยอยู่ในอาณาจักรวูดแลนด์ต่อไป ในยุคที่ elf เลือนหายไป และมนุษย์รุ่งเรืองขึ้นมา จนกระทั่งอวสานของโลกมาถึง ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปของ Fans Faction Studio นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ